สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ชาว Socialcam แล้วก็ชาว Google แล้วก็ผู้ติดตามข้อมูลในไทม์ไลน์ของเบนซี่สองสามนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนนะคะ แล้วก็เห็นผลไวในเดือนแรก แล้วก็ปลอดภัยได้มาตรฐานอย่างเจาะลึกนะคะ ว่าสินค้าตัวไหนเหมาะกับคุณนะคะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้าง แล้วก็ตอบโจทย์ในลูกค้าแต่ละรายบุคคลนะคะ ก็อย่างแรกเลย อันนี้จะเป็นสินค้าที่เราทานเองก่อนนะคะเบนเอาเอาตัวที่ทานเองแนะนำเลยแล้วกันตัวแอฟริกัน เอส เอ็กซ์ นะคะ จะตอบโจทย์กับคนที่ต้องการลดน้ำหนักแบบเบาๆ สักประมาณ สี่กิโล ห้ากิโลนะคะ แล้วก็เป็นหมู่ของวัยรุ่นนะคะ ไม่มีอาการลดยากดื้อยานะคะ แล้วก็เป็นคนน้ำหนักตัวไม่มาก แล้วก็ไขมันไม่มาก ก็แนะนำเป็นตัวนี้ เพราะว่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการ save ค่าใช้จ่าย แล้วก็เห็นผลในระดับหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงของมันของทอดอารมณ์หน่อย แล้วก็แอฟริกันจะมี หกสิบ เม็ดนะคะ นี่ส่วนประกอบนะคะ จะมี หกสิบ เม็ดแล้วก็สามารถทานได้หนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็จะเห็นผลไวในเดือนแรก แล้วกรณีที่สองสำหรับเคสที่มีอาการลดยากดื้อยาทานเก่งคุณแม่หลังคลอดไขมันสะสมไขมันพอกท้องผูก ทานเก่งไม่มีเวลาออกกำลังกายแนะนำให้เป็นตัวลาดคู่กับตัวแอฟริกัน เอส เอ็กซ์ นะคะวันนี้ก็ทานเองอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ทานเก่งเหมือนกัน ก็แนะนำเป็นตัวนี้ เพราะว่าจะจัดโปรสุดคุ้มอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง อี เอ็ม เอส นะคะ เซตนี้จะลดน้ำหนักได้ ห้าถึงแปด กิโลในหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็แอฟริกันกะลาดก็จะมี หกสิบ เม็ดนะคะ แล้วก็วิธีทานก็คือทานก่อนอาหารเที่ยง แล้วก็ก่อนอาหารเย็น ยี่สิบ นาทีดื่มน้ำหนึ่งสองแก้ว นะคะ แล้วก็ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงนะคะ ไม่เหี่ยวไม่โทรมไม่ใจสั่นไม่โยโย่นอนหลับเป็นปกติ เมื่อลดน้ำหนักได้พึงพอใจแล้วก็สามารถหยุดทานได้เลยนะคะ ส่วนไออาคานาทีนะคะ สินค้าไทยนะคะ ปลอดภัยผ่านอย.นะคะ ราคาหน้ากล่องอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเกี่ยวกับเร่งการเผาผลาญโดยตรงนะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่น เออเป็นโรคความดันหรือมีโรคประจำตัวก็แนะนำเป็นตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ตอบโจทย์กับคนที่มีโรคประจำตัวได้ดีกว่านะคะ แล้วก็ส่วนน้องใหม่เลยที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็จะเป็นตัว ไอ ดี Slender ตัวนี้เลย นะคะ อันนี้คือล็อตเก่า นะคะ นี่คือล็อตเก่า ตัวนี้เป็นรุ่นปรับสูตรใหม่พัฒนาสูตรเลยนะคะ สินค้าล็อตใหม่เพิ่งได้มาปลอดภัยผ่านอย.นะคะ ตัวนี้ก็จะเกี่ยวกับคนที่ต้องบอกเลยว่าทานเก่งมาก ทานเก่งแล้วก็ยังชอบทานไขมันไอ้พวกของมันของทอดน้ำลมบ้าง แล้วก็ในมื้อที่ทานหนักจริงๆแนะนำให้ทานเป็นตัว ไอ ดี Slender ตัวนี้จะขับไขมันโดยตรงนะคะ ตัวนี้ก็ราคาหน้ากล่อง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ก็จัดโปรที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง อี เอส นะคะ แต่แนะนำว่า ตัวหลักจริงๆในการลดน้ำหนักเนี่ยสองตัวนี้จะเด่นที่สุด แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ยังติดพันของมันของทอดหรือน้ำลมอยู่รู้สึกว่าตัวมีไขมันจัดๆเลย ถึงแนะนำให้ทานเป็นตัว ไอ ดี Slender เข้าไปเสริม ทานเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดเลือกเอาเลยว่าจะทานมื้อเที่ยงหรือมื้อเย็นที่เรารู้สึกว่าทานอาหารได้มาก ส่วน ไอ ดี Slender นะคะ ตัวตัวไอกลูตาไทโอนนะคะ จะเป็นตัวผิวขาวใสลดริ้วรอย ตัวนี้ปลอดปลอดภัยผ่านอย.ตัวนี้ก็ราคาหน้ากล่อง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะจัดโปรที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทฟรีค่าจัดส่ง อี เอ็ม เอส เหมือนกันนะคะ นี่นะคะเป็นแบบนี้ ลดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างจุดด่างดำโดยตรงนะคะอ่ะทีนี้ปุ๊บมาถึงราคาทราบกันทั่วหน้านะคะแอฟริกัน เอส เอ็กซ์ ตัวเดียว หนึ่งพัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วน ไอ ดี นะคะ ส่วน ไอ แอล ไอ กลูตาไทโอน หรือว่าตัวลาดทุกตัวจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง อี เอ็ม เอส แนะนำให้ถ้าสั่งเป็นเซ็ตคู่จะคุ้มกว่า เพราะว่ามันจะอยู่เพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ เลือกเอาเลยค่ะว่าจะเป็นแอฟริกันคู่ลาดหรือแอฟริกันคู่กับ ไอ ดี ก็ได้แล้วแต่นะคะอ่ะพอทีนี้ปุ๊บ แล้วก็ถ้าเป็น แนะนำในคำเบื้องต้นก็คือถ้ามีโรคประจำตัวนะคะ หรือว่าอายุเท่าไหร่มีปัญหาตรงส่วนไหนนะคะ ต้องการลดน้ำหนักอาจจะมีการ คุณแม่หลังคลอดท้องผูกทานเก่งไม่ออกกำลังกายมีโรคประจำตัวก็ควรจะบอกในข้างต้นก่อนเพราะว่าจะได้นำจัดเซตอย่างถูกต้องนะคะ แล้วพอสอบถามเสร็จปุ๊บ พอทีนี้มาถึงอ่าเมื่อลูกค้าจะส่งสินค้าอ่ะอย่างอย่างเช่นวันนี้นะคะ วันนี้สามพฤศจิกายนใช่ไหมคะอ่ะอันนี้แพ็คสินค้าเต็มส่งแล้วนะคะ เราก็ ความน่าเชื่อถือของเราในการจัดส่งเราก็สามารถแจ้งโอนได้เลยที่ธนาคารกสิกรไทยนะคะ หรือว่าธนาธนาคารกรุงเทพนะคะ เพราะว่าที่บ้านทำอยู่ กสิกรกรุงเทพนะคะ แล้วก็เมื่อ confirm สินค้าแล้ว เราก็จะทำการถ่ายเป็นสลิปใบเสร็จ อี เอ็ม เอส ไปให้อย่างเงี้ยนะคะ มากมาย นะคะ ค่า อี เอ็ม เอส ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า บาทอยู่แล้วค่ะ คือเราก็จัดส่งฟรีไปให้ แล้วก็ เราก็จะจัดส่งทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศไม่ว่าคุณอยู่ประเทศไหนนะคะ เราก็สามารถจัดส่งให้ แล้วก็บริการชั่งน้ำหนักแล้วก็แจ้งราคาอย่างซื่อตรงไม่มีการบวกเพิ่มนะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปที่ Google หรือว่า YouTube พิมพ์คำว่า เบนซี่ สองสาม นะคะ หรือว่าเยี่ยมชมที่ Facebook เบนซี่ไอ Slender แล้วกันนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะวันนี้ที่ได้รับชมนะคะ แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก หก เก้า เจ็ด แปด เก้า หก หรือว่าผ่านทาง ไลน์ บี อี เอ็น แซด แซด อี วาย สองสาม นะคะ แอดเป็น ไอ ดี ไลน์ หรือว่าดูใน Facebook แล้วก็กด แอด คิว อาร์ Code ของ เบนซี่ ยี่สิบสาม เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็อยากจะแนะนำว่าถ้ามีอาการลดยากดื้อยาทานเก่งท้องผูก นะคะ แล้วก็ลดหนักเกิน ห้า ห้าถึงแปด กิโลก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะเซ็ตคู่ แต่ถ้ารู้สึกว่ายังทานเก่งอยู่ ยังกินของมันของทอดหน้าลมหรือว่าทานเป็นมื้อหนักๆอยู่ก็แนะนำให้ทานเป็นตัว ไอ ดี Slender เข้าไปเสริม ในในมื้อใดมื้อหนึ่งได้เลยค่ะงั้นก็วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ